<sighs> พออายุเกิน 40 จะทำอะไรก็ลำบาก มองใกล้ๆ ก็ไม่ค่อยชัด
แก้ง่ายๆ ด้วยเลนส์โปรเกรสซีฟ เลนส์ที่จะทำให้คุณมองเห็นได้ทุกระยะ ไม่ว่าจะมองใกล้ กลาง ไกล ที่ The Next ของเรา เราเป็นศูนย์เลนส์โปรเกรสซีฟอันดับหนึ่งที่ตัดเลนส์มาให้ลูกค้าเกือบล้านคู่ เลนส์โปรเกรสซีฟเป็นเลนส์ที่ต้องใส่ใจทุกรายละเอียดขั้นตอน ตั้งแต่การวัดสายตา สั่งเลนส์และฝนเลนส์ให้เข้ากับกรอบ เราจึงให้บริการดวงตาของคุณโดยทีมจักษุแพทย์ และนักทัศนมาตรผู้เชี่ยวชาญ ประสบการณ์กว่า 65 ปี จึงคัดสรรเลนส์ที่เรามั่นใจว่าดีที่สุด อย่างเลนส์นิคอนที่ใช้เทคโนโลยีล่าสุด Node Optimization ที่ทำให้ค่าสายตาทุกคู่ผ่านการคำนวณด้วยซุปเปอร์คอมพิวเตอร์จากประเทศญี่ปุ่น จึงมั่นใจว่าภาพที่จะได้รับจะดีกว่าเลนส์โปรเกรสซีฟทั่วไปถึง 33% อีกทั้งยังปรับตัวง่าย เหมาะกับคนเอเชีย เฉพาะตอนนี้แถมฟรีกรอบแว่นเลแบนหรือโบลองในราคาเพียง 9,990 บาทเท่านั้น เข้ามาทดลองเลนส์จริงก่อนตัดสินใจได้แล้วที่ The Next ร้านแว่นตาโดยจักษุแพทย์บนห้างสรรพสินค้าทั้ง 33 สาขาทั่วประเทศ เลนส์โปรเกรสซีฟที่ใส่สบาย ต้องเลนส์โปรเกรสซีฟที่ร้าน The Next เท่านั้น